สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะมาทำการทดสอบเครื่องเล่นวิดีโอเทปยี่ห้อ Panasonic นะครับ นี่คือ Panasonic เอ็น วี เอส เจ สาม นะครับคุณผู้ชมครับ Panasonic เอส เจ สาม หรือชื่อเต็มๆของรุ่นก็คือนี่ครับอ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ Panasonic เอ็น วี เอส เจ สาม นะครับเป็นเครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS ในสมัยก่อนนะครับ เป็น Super Drive Long Play for eight Hour Recording นะครับ Easy Guide นะครับ เป็น Easy Guide โอ เอส ดี Auto Voltage Aluminium Haze Cleaner นะครับ มีระบบทำความสะอาดหัวอ่านด้วยตัวเองนะครับ มาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังผมต่อไปแล้วก็เป็นแค่ระบบโมโนนะครับ นี่สายแดงไม่ต้องมันมีแค่ขาวเหลืองเท่านั้นนะครับ สีเหลืองๆก็คือสัญญาณวิดีโอ สัญญาณสายสีขาวก็คือสัญญาณเสียงหรือว่า audio นะครับ อันนี้วิดีโอ audio มันมี out กับ in นะครับ ข้างบนผมต่อไว้ก็คือ out ถ้า in นี่ก็คือข้างล่างนะครับนำสัญญาณเสียงจากแหล่งภายนอกเข้าได้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะลองทำการเปิดเครื่องนะครับ ขายตามสภาพเลยนะครับ สภาพมายังไงมาทดสอบขายแบบนั้นกันเลยอ่ะเปิดเครื่องดูขึ้นมาก่อนปึ๊บนี่ถ้าเปิดเครื่องขึ้นมาจะมีไฟเขียวๆตรงนี้ อ่ะลองเอาม้วนใส่เข้าไปเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ ปึ๊บ อ่าใส่เข้าไป อ่ะ ใส่เข้าไปแล้วกดปุ่ม play ได้เลยครับตรงนี้นะครับ ปุ่ม play อยู่ตรงนี้ปึ๊บมีสัญลักษณ์สามขีดขึ้นมาก็แสดงว่าเล่นนะครับ นี่ครับ
Going in
ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ภาพจะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ แต่ก็พอดูได้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ
Even if he's different characters, he's gonna be a waiter
นี่ครับ ก็พอดูได้นะครับ ผมทดสอบให้ดูเลยครับว่า
restaurant, he's gonna be a in the streets, and
เล่นได้ปกตินะครับ
many different characters during the whole movie. We we
เครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS ยี่ห้อ Panasonic รุ่น เอ็น วี เอส เจ สาม นะครับ อลอง stop ดูครับ ไหนลอง stop ดูผมจะลองกดปุ่ม stop นะครับตรงนี้ อ่านี่ stop แล้ว stop แล้วก็กด play นะครับ อ่ากด play อ่าปึ๊บนี่ต้องมีสัญลักษณ์สีเขียวสามสีขึ้นมานะครับ มันถึงจะเล่นนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ แต่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตามสภาพนะครับ เพราะว่ามันมันนานมากแล้วนะครับ เครื่องเล่นวิดีโอเทป อ่าผมได้มานะครับ รับซื้อตามบ้านมามาทดสอบดูมัน ใช้ได้ก็ขายนะครับ เวลาขายเนี่ย เนื่องจากผมก็ซ่อมไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ทดสอบที่ใช้ได้ก็เอามาขาย ถ้าหากว่ามีปัญหานะครับ ก็ทิ้งได้เลยนะครับ ผมซ่อมไม่เป็นนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าถ้ามีปัญหาเนี่ย ไม่ต้องติดต่อผมนะครับ ถ้าผมขายไปเพราะว่าบอกเลยว่าผมก็ซ่อมไม่เป็น ผมไม่ใช่ช่างซ่อมนะครับ คุณผู้ชมขายอย่างเดียวครับ เอามาทดสอบให้ดูนะครับ แบบนี้ว่ามันเล่นได้เนี่ยก็
More importantly, go home
ก็ขายนะครับ เล่นได้ก็ขายเห็นเห็นอยู่นะครับ กับตาว่ามันเล่นได้นะครับ นี่มันเล่นได้ แต่ถ้าผมส่งไปแล้วไม่รู้ว่าโดนกระแทกโดนอะไรเนี่ยมันจะเสียหายหรือเปล่าลองเอาออกมาดู ถ้าผมส่งไปนะครับ กรณีมีลูกค้าซื้อเนี่ย ผมส่งไปแล้วเนี่ย บางทีขนส่งโยนขนส่งกระแทก แล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ย ผมก็ไม่รับคืนนะครับ ขายถูกๆให้เอาไปเสี่ยงดวงวัดดวงกันอะลองเอาใหม่ ลองเอาเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อใส่ม้วนเข้าไป ก็ให้เครื่องมันเตรียมความพร้อมรอสักครู่นะครับ ค่อยกดปุ่ม play ครับนี่น่าจะพร้อมแล้วก็กดปุ่ม play ตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้มันมีสัญลักษณ์สามสีเขียวๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันถึงจะเล่น
Slogans on the walls in certain areas of the city saying,
นี่ครับ ก็ย้ำว่าใช้ได้แน่นอนนะครับแต่
Any slaves, Madonna got convoy, any slaves on cargo
เวลาที่ผมส่งไปแต่ผมห่อให้ดีแน่นอนนะครับ เวลาขนส่งมันโยนหน้าโยนหลังแบบเนี้ย
Portia, and they made it seem like we arrived and
ผมก็ไม่รับ ประกันนะครับ ย้ำกับคุณผู้ชมตรงนี้เลยว่าไม่รับ
people throwing hand grenades at us.
ประกันนะครับ ผมฉายให้ดูทดสอบให้ดูตรงนี้ว่ามันใช้งานได้ปกติก็ขายนะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าส่งไปแล้วใช้ไม่ได้ผมไม่รับคืนนะครับ แล้วก็ไม่คืนเงินทุกกรณีนะครับ ต้องพิจารณาดีๆ ก่อนที่จะทำการสั่งซื้อกับผมนะครับ
We had a big press conference
อ่าทดสอบให้ดูว่ามันใช้ได้มันเล่นได้แน่นอนนะครับ
Thought we were
สภาพเครื่องนะครับก็ไม่ไม่ไม่มีร่องรอยอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เก่าตามสภาพนะครับ
And therefore we had
อ่าไม่มีร่องรอยที่ว่าบุบหรือโดนโยนอะไรทั้งสิ้นนะครับอ่าให้ดูข้างนี้ก็ไม่มีโดนบุบโดนอะไรนะครับ ก็
Would say
ทดสอบให้ดูนะครับว่ามันใช้ได้นะครับอ่ะ
ready.
ทดสอบ stop แล้วก็ eject ออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าก่อนที่จะทำการขายนะครับอ่าเนี่ยก็เอาออกมาก็ได้ปกติเอาลองดูใหม่อีกรอบหนึ่งใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอย่าเพิ่งกด play นะครับรอให้มันเตรียมความพร้อมก่อนอ่ะนี่น่าจะได้แล้วให้กดปุ่ม play ตรงนี้ มันจะขึ้นไฟสามสีตรงนี้ก็แสดงว่ามันเล่นนะครับนี่ครับ ถ้าขึ้นไฟสามสีแบบนี้มันก็ทำการ play นะครับ
See everything in a different way,
นี่ครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ
tint everything. And when I had new teeth in, because she had slightly buck teeth,
นี่ครับ อ่าเดี๋ยว stop ดูอีกทีหนึ่งสิปึ๊บนี่ stop แล้วนะครับอ่า play อีกรอบหนึ่งปึ๊บสามสีขึ้นตรงนี้นี่ก็แสดงว่ามันเล่นนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ
Like her.
นี่ครับ
Fly out of here, so why, why?
ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับอ่ะ stop ก่อนเอาคุยกันก่อนกับคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ผมขายในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เงื่อนไขนะครับ ผมไม่รับประกันนะครับ ส่งไปแล้วแต่จะห่อให้แบบดีที่สุดนะครับ จะห่อให้ใส่ bubble หนาๆให้ดีที่สุดในกรณีที่เครื่องไปถึงมือลูกค้าแล้ว หากลูกค้าทดสอบแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ผมไม่รับคืนนะครับ เพราะว่าผมทดสอบตรงนี้มันใช้ได้นะครับ ผมไม่รับคืนแล้วก็ไม่คืนเงิน ทุกกรณีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าก็พิจารณาดีๆก่อนที่จะตัดสินใจซื้อก่อนที่จะโอนเงินให้ผมนะครับคุณผู้ชมครับย้ำว่ามันใช้ได้อยู่กับผมถ้าส่งไปหาลูกค้าถ้าใช้ไม่ได้ผมไม่รับคืนและไม่คืนเงินทุกกรณีนะครับพิจารณาดีๆก่อนทำการสั่งซื้อพิจารณาดีๆก่อนทำการโอนเงินนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะย้ำอ่ะทดสอบเลยก่อนจะที่จะปิดเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับอ่าแต่ว่าไปถึงลูกค้าแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะ stop ก่อน
About her.
ปึ๊บ stop อ่าแล้วก็กดปุ่ม play ดูอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บนี่ไฟสามสีขึ้นนะครับแล้วก็รอ สักครู่นะครับนี่ครับ
Became sort of obsessed with her and sort of figuring it out.
ใช้งานได้ ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ
Everybody I talked to
เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวการทดสอบจาก
truth and all.
เดชชาติพวงเกตอ่าลืมบอกราคานะครับคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับถ้าสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Came from without any formal training.